ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ขยี้ตาดูโพล ไหนใครบอกว่าเป็นติ่งลุงตู่ สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลโดยนพดล กรรณิกา วิจัยเชิงปริมาณและคุณภาพจาก 1,643 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 1-5 พฤศจิกายน ถ้าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งพรรคไหนเข้าวิน ผลโพลเล่นเอาคอการเมืองถึงกับต้องขยี้ตาดูแล้วดูอีก ใช่แน่นะ ซุปเปอร์โพลโดนกระเน็ดกระแหนบ่อยว่าเป็นโพลเชียร์ลุง สำรวจทีไรลุงชนะทุกที ไม่เคยเป็นใจกับพรรคเพื่อไทยสักครั้งเดียว แต่วานนี้ 6 พฤศจิกายน เพื่อไทยคงฉลองใหญ่ไปแล้ว มาดูผลสำรวจกันครับ ถ้าเลือกตั้งวันนี้ซุปเปอร์โพลสำรวจคะแนนพรรคซึ่งก็คือสสปาร์ตี้ลิสต์พบว่า พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้เก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์ 25-30 ที่นั่ง รองลงมาคือพรรคภูมิใจไทยได้ 21-26 ที่นั่ง ตามด้วยพรรคพลังประชารัฐได้ 16-21 ที่นั่ง กรณีของพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีปัจจัยย้ายพรรคของสสจากพลังประชารัฐและความขัดแย้งจนแพแตกแยกทางกันเดินระหว่างลุงตู่กับลุงป้อมที่อาจเกิดขึ้นเพิ่มเติม พรรคประชาธิปัตย์ได้ 11 ที่นั่งพรรคก้าวไกลคาดว่าจะได้ 9 ที่นั่งพรรคชาติพัฒนา 3 ที่นั่งพรรคการเมืองอื่นๆอีกจำนวน 10 ที่นั่ง มีอีกจำนวนที่นั่งที่อาจจะเทไปให้พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งอีกจำนวน 5 ที่นั่ง ทีนี้มาดูการจำแนกตามภูมิภาค พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ในภาคอีสานร้อยละ 45.6 รองลงมาคือภาคเหนือร้อยละ 32.9 ในกรุงเทพมหานครร้อยละ 29.6 ในภาคกลางร้อยละ 8.0 และในภาคใต้ร้อยละ 6.3 ตามลำดับ พรรคภูมิใจไทยได้ในภาคกลางมากที่สุดคือร้อยละ 26.2 ภาคใต้ได้ร้อยละ 24.0 ภาคอีสานได้ร้อยละ 21.2 กรุงเทพมหานครได้ร้อยละ 19.3 และภาคเหนือได้ร้อยละ 7.8 ตามลำดับ พรรคพลังประชารัฐในเงื่อนไขเดิมภาคใต้ได้ร้อยละ 26.0 ภาคกลางได้ร้อยละ 25.8 กรุงเทพมหานครได้ร้อยละ 13.3 ภาคเหนือได้ร้อยละ 7.8 อีสานได้ร้อยละ 5.8 ตามลำดับ พรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้ได้ร้อยละ 24.3 ภาคกลางได้ร้อยละ 11.5 ภาคเหนือได้ร้อยละ 11.2 กรุงเทพมหานครได้ร้อยละ 7.4 และภาคอีสานได้ร้อยละ 3.7 ตามลำดับ ส่วนพรรคก้าวไกลกระจายไปได้ภาคเหนือมากที่สุดร้อยละ 14.0 กรุงเทพมหานครได้ร้อยละ 9.6 ภาคอีสานได้ร้อยละ 8.7 ภาคกลางได้ร้อยละ 8.2 และภาคใต้ได้ร้อยละ 4.9 ตามลำดับ นี่โพลนะครับไม่ใช่นั่งเทียนเขียนเอง ตีต่างว่าผลโพลนี้แม่นยำราวตาเห็น การเมืองจะเปลี่ยนโฉมอีกครั้งในรอบ 8 ปี อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ 2 ต่อจากยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นชินวัตรคนที่ 3 ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 5 ในรอบ 22 ปีของระบอบทักษิณ ต่อจากทักษิณ สมชาย สมัคร ยิ่งลักษณ์ ส่วนสถิติเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ที่ต้องหนีออกนอกประเทศ เพราะคอร์รัปชันหรือไม่ ยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึง ทำไมถึงฟันธงเช่นนั้น ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน บนเงื่อนไขของซุปเปอร์โพลสามารถทำนายได้ทันทีว่าโฉมหน้ารัฐบาลใหม่จะประกอบด้วยพรรคอะไรบ้าง หากพิจารณาฐานจากการเลือกตั้งปี 2562 การคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์จะใช้สัดส่วนจำนวนคะแนนที่ประชาชนมาใช้สิทธิ์ 3.5 แสนคะแนนต่อสสปาร์ตี้ลิสต์ 1 ที่นั่ง เท่ากับเพื่อไทยได้ประมาณ 10 ล้านคะแนน ภูมิใจไทยได้ 9.1 ล้านคะแนน พลังประชารัฐได้ 7.3 ล้านคะแนน ประชาธิปัตย์ได้ 3.8 ล้านคะแนน ก้าวไกลได้ 3.1 ล้านคะแนน ชาติไทยพัฒนาได้ 1 ล้านคะแนน เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งปี 2562 มีบางพรรคได้คะแนนเพิ่ม บางพรรคลดลง พลังประชารัฐได้ 8.4 ล้านคะแนน พรรคเพื่อไทยได้ 7.8 ล้านคะแนน พรรคอนาคตใหม่ได้ 6.3 ล้านคะแนน ประชาธิปัตย์ได้ 3.9 ล้านคะแนน ภูมิใจไทยได้ 3.7 ล้านคะแนน ชาติไทยพัฒนาได้ 7.8 แสนคะแนน ระบบการเลือกตั้งปี 2562 กับการเลือกตั้งครั้งถัดไปใช้คนละระบบ แต่หากนับเฉพาะคะแนนพรรคไม่น่าจะแตกต่างกันมากนัก เพราะค่าเฉลี่ยการลงคะแนนส่วนใหญ่พรรคประชาชนจะเลือกพรรคและคนไปในทิศทางเดียวกัน กาสสเขตเบอร์หนึ่งแล้วไปกาให้พรรคอีกเบอร์หนึ่งมีไม่มากนัก เมื่อนำผลซุปเปอร์โพลเทียบกับการเลือกตั้งปี 2562 พบว่าต้องขยี้ตาอีกครั้ง เพราะไม่มีคำว่าชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์ ไม่มี 19 ล้านเสียงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในการเลือกตั้งปี 2548 ขยี้ตาอีกที รัฐบาลหน้าอาจเป็นเพียงรัฐบาลสองพรรคคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย เฉพาะสสปาร์ตี้ลิสต์สองพรรคนี้ปาเข้าไป 56 คนแล้ว เกินครึ่ง ฉะนั้นสสเขตสองพรรครวมกันก็น่าจะเกินครึ่งเช่นกัน แต่เพื่อให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกโดยขวัญไม่ผวามากเกินไป ก็ดึงพลังประชารัฐเข้ามาอีกพรรคเป็นอันปิดบัญชี เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดสมใจ อุ๊งอิ๊งเป็นนายก เสี่ยหนูลุงป้อมเป็นรองนายกเป็นภาพที่น่ารักดี ส่วนฝ่ายค้านจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่พรรคอนุรักษ์นิยมอย่างประชาธิปัตย์ต้องทำงานร่วมกับพรรคซ้ายตกขอบอย่างก้าวไกล จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์จะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ส่วนพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นฝ่ายค้านในฝ่ายค้านนำทีมแก้ม.112 ปฏิวัติสถาบันพระมหากษัตริย์คุมกำเนิดกองทัพต่อไป ครับโพลล้มเซียนมาเยอะแล้วขอตัวไปซักผ้าก่อน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ